ใช่บางรุ่นบางยี่ห้อไม่มีแต่ของเรารุ่นเรายี่ห้อเรามีเชือกรั้งฝาให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นฝาสองชั้นด้วยนะ เป็นฝาแบบสุญญากาศแบบนี้เนาะเวลาปิดแบบนี้เขาจะปิดสนิทไม่มีอากาศเข้าไม่มีอากาศออกเลยนะลูกค้ามีเทียบขนาดสามขนาดเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋านะคะ เทียบขนาด ยี่สิบห้า สี่สิบ หกสิบ เลยนะคะ ยี่สิบห้า ลิตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบ ลิตรราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบ ลิตรนะคะ ด้านล่างเลยราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บนสุด ยี่สิบห้า ลิตรนะ ลูกค้าใส่น้ำแข็งในครึ่งกระสอบหรือประมาณ สิบ กิโลนะคะ ยี่สิบห้า ลิตรใส่น้ำแข็งได้หนึ่งกระสอบประมาณ ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเนาะ ส่วน หกสิบ ลิตรเนี่ยเขาจะใส่น้ำแข็งได้ประมาณกระสอบครึ่ง หรือประมาณ สามสิบ กิโลนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล ไม่ถึง สี่สิบ ประมาณ สามสิบ กิโลได้นะสำหรับขนาด หกสิบ ลิตรนะคะ อันนี้เป็นล็อตล่าสุดเลยนะ ลูกค้ามีวันเดือนปีผลิตให้ทุกใบนะ ลูกค้าสติกเกอร์ด้านหน้าเนี่ยจะมีวันเดือนปีผลิต แล้วก็ตัวเนี้ยสติกเกอร์ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นอ่าจากโรงงานนะ เป็นการเช็คสินค้าก่อนจัดส่ง ก็จะเป็นเช็คแบบคุณภาพต่างๆแล้วพวกบานพับพวกพวกแบบท่อแบบเขาเรียกว่าอะไรรูระบายน้ำอะไรเงี้ยพวกเชือกรั้งฝาเงี้ยเขาจะเช็คก่อนที่จะส่งออกมาจากโรงงานเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าลูกค้าจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะ ของเรามีคุณภาพทุกรุ่นแล้วเราก็มีมอกด้วย มีเลขที่มอกสินค้าผลิตจากประเทศไทยเลยจ้ะนะคะ สต็อกเหลือข้างหลังเท่านี้จริงๆ จากเป็นพันๆใบนะ เหลือแค่นี้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่ลูกค้ากดสั่งซื้อได้เลย